สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริศอยู่แถวคลองถมนะคะ ถนนข้างหน้าก็คือถนนเจริญกรุงตัดกับถนนมหาจักรค่ะ ริศเดินเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินเข้าถนนมหาจักรทางฝั่งที่จะไปเยาวราชนะคะ ถ้าหากเราตรงไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะไปสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ MRT วัดมังกรค่ะ แต่เราจะเลี้ยวนะคะเลี้ยวมาทางนี้เข้าเยาวราชกันแล้วก็หากเพื่อนๆมาเยาวราชเนี่ยหาที่จอดรถก็วัดตึกนะคะวัดตึกมีที่จอดรถนะชั่วโมงละ30 บาท เดี๋ยวเราจะผ่านนะคะ เอ๊ะพอลิศเริ่มทำคลิปนี้เรามาฝนมาเลยอ่ะ <laughs> ดีไม่นั่งไปสะพานพุทธนะคะ กะว่าจะไปถ่ายสะพานพุทธไม่กล้ายืนแน่ๆเลยกลางสะพาน ใบไม้ปลิว ตรงนี้เป็น แหล่งที่เขาขายพวก อุปกรณ์ต่างๆนะคะ อันนี้เป็นพวกท่อพวกสายยางรีโมทมีหมดทุกอย่างค่ะ เป็นย่านคลองถมกับเยาวราชนะคะ ถนนเขาจะเชื่อมถึงกันนะคะ สวยจังร้านสวย ประตูบานพับบานใหญ่ๆเลยอะค่ะเพื่อนๆ มันเหมือนกันทุกบ้านเลยอะ มาดูประตูนะคะวันนี้ สวย มีแว่นตากระเป๋าหนัง วันนี้ที่ริศมาเดินเป็นวันจันทร์ค่ะวันจันทร์ที่ 14 นะคะสิงหาคมพ.ศ. 2566 เวลาประมาณ 4 โมงเย็นค่ะ ถึงแล้วนะคะวัดตึกตรงนี้นี่ วัดตึกหรือว่าวัดชัยชนะสงครามค่ะ ก็ตรงเข้าไปนะคะมีที่จอดรถ ตรงทะลุออกไปก็จะเป็นเส้นถนน อีกถนนหนึ่งนะคะที่ เขาเรียกถนนอะไรไม่รู้เดี๋ยวลิศใส่ไว้นะคะลืม <laughs> เป็นถนนที่ตัดกับแยกวัดตึกอะค่ะ มีกล้องส่องทางไกลก็มี สาย8ผ่านนะคะลิศลงสาย8ตรง ปากทางเข้าวัดตึกอะค่ะแล้วก็เดินทะลุออกมา บันไดนะคะบันไดมีเนียม นาฬิกา นาฬิกาเยอะค่ะ ให้ดูพวกป้ายร้านนะสวยอะ ห้างหุ้นส่วนนะคะห้างหุ้นส่วนจำกัด เป็นป้ายแบบตัวอักษรนูนๆเป็นไม้ฉลุอะค่ะ พวกล้อรถนะคะขาแบบสวมขาเป็นจุกยางสวมโต๊ะเก้าอี้อะค่ะ ย่านนี้นะคะแว่นตาถ่านไฟฉายถ่านนาฬิกาอะไรพวกนี้มีเยอะ ทะลุออกมาถนนเยาวราชนะคะตรงชุมชนเลื่อนฤทธิ์เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวฤทธิ์จะให้ดูชุมชนเลื่อนฤทธิ์นะคะ นี่มีผ้าอยู่ตรงนี้ โอ้โหสดใสแยกวัดตึกค่ะ ถนนเยาวราชนะคะ แยกวัดตึกตรงไปเรื่อยๆก็จะไปคลองโอ่งอ่างนะคะ หากเพื่อนๆจะไปเมกาพลาซ่าก็เดินไปอีกนิดเดียวค่ะนะข้ามแยกไปหน่อยเดียวคลองโอ่งอ่างซ้ายมือขวามือนะคะแล้วก็ตรงไปเป็นเมกาพลาซ่านะคะเป็นแหล่งขาย พวกของเล่นนะคะของเล่นของสะสมที่ ผู้ใหญ่หัวใจเด็กชอบกันนะคะชอบไปเดินกันเป็นพวกโมเดลต่างๆ เยาวราชเดินเบื่อกันหรือยัง เส้นนี้เยาวราชนะคะวันจันทร์เนี่ยของกินสตรีทฟู้ดจะไม่เยอะเท่ากับวันอื่น เดี๋ยวเราเดินเลาะๆมาฝั่งซ้ายมั่งดีกว่านะคะดูพวกกระเป๋าพวกอะไร เป็นฝั่งที่ผู้ชายชอบเดินค่ะ พวกไฟแช็กนะคะ ข้ามไปตรงชุมชนเลื่อนฤทธิ์ก็สำเพ็งนะคะ นี่ไฟฉายนี่ โอ้ไฟฉายทั้งนั้นเลยค่ะ มีไม้แบต <laughs> ไม้ตียุงค่ะ ไม้ตียุงนะคะที่โดนยุงแล้วจะดังเปี้ยเปี้ยอยากไปกินโกโก้ร้านประกบมากเลยอยู่ตรงถนนทรงวาดนะคะ ไปไหม4 โมงแล้วกินโกโก้ <laughs> อันนี้เยาวราช10นะคะ หากเพื่อนๆเดินทะลุไปตามตรงซอกเล็กๆนี่ก็จะไปออกถนนเจริญกรุงอะค่ะตรงที่ริศเริ่มคลิปอะ ซอยพวกนี้ทะลุกันได้หมดค่ะ นี่กระเป๋านะคะพวกซองเนี่ย ซองมือถือกระเป๋านะคะกระเป๋าใส่เงินเป็นกระเป๋าผู้ชายค่ะร้านหินนะคะพวกหมวกนะคะเดินป่าอุปกรณ์เดินป่า ไฟฉายหลอดไฟ มีแว่นตาค่ะ มีเลนหลายเลนมาก สั้นยาวบวกลบมีหมดนะคะ เห็นตู้ไปรษณีย์แล้วคิดถึงนะ สมัยรุ่นๆ คิดถึงเพื่อนหรืออะไรก็ส่งไปรษณีย์หากันนะ สมัยนี้ไม่มีแล้วค่ะ คอกันหมดแล้วนะ คอวิดีโอกันหมดแล้ว แต่สมัยก่อนนี่คลาสสิกนะ ลิยังมีความรู้สึกจำกลิ่นอายแบบ ความสุขแบบนั้นได้อยู่นะคะ อันนี้ซอยบำรุงรัษนะคะ แสงไม่ให้ หอศิลป์กรุงไทยค่ะ ธนาคารนะคะ ซ้ายมือไหม ฝั่งนี้เราไม่ค่อยมาเดิน เนี่ยแว่นตานะคะ ตรงออกไปก็เจริญกรุงนะ เดี๋ยวลิจะหันหลังออกนะคะ ออกค่ะ หันหลังออกมานะคะ เพื่อนๆใจมันไปหาโกโก้ เดี๋ยวจะพาข้ามไปนู่น ฝั่งสำเพ็งนะคะ ทางนู้น สำเพ็งตอน4 โมงเย็นก็ยังพอมีของขายนะ สำหรับท่านไหนที่แบบ ไม่อยากเช้านะคะ ถ้ามีร้านในดวงใจอยู่แล้วก็ มาได้ค่ะ เย็นๆ มืดๆก็มาได้ ขายดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือกว้างนะสะพานไอ้ทางม้าลายอย่างเงี้ย แต่ไม่กล้าข้ามค่ะ เพราะว่าไม่มีไฟให้หยุดเลย แว่นตานะคะ ใครจะขายแว่นก็มาเดินในย่านนี้นะคะ นี่สร้อยค่ะ สเตนเลส โรงแรมนะคะ แกรนด์ไชน่าโฮเทล ก็เป็นแยกราชวงศ์ค่ะเพื่อนๆ เลี้ยวซ้ายไปก็ออก เจริญกรุงนะคะ คลองถม ก็เป็นย่านคลองถมนะคะ แล้วก็ใกล้กันกับ MRT วัดมังกรแล้วค่ะ เนี่ยเดี๋ยวลิจะข้ามยากอ่ะ ไฟเขียวกระพริบแล้วยังไม่ทันจะข้ามเลย สี่แยกนะคะสี่แยกราชวงศ์ มาหาโกโก้กินไก่ถ้าไม่ขายนี่ผิดหวังเหมือนกันนะไม่ขายก็เซเว่นค่ะเพื่อนๆ <laughs> ได้ส่วนลดด้วย ดูท้องฟ้า ขมุกขมัวนะคะอ้าวข้ามได้แล้วค่ะ19 วินาทีนะคะ แต่ถ้าข้ามแล้วยังจะต้องดูรถก่อนนะเพราะว่าบางคันเขาติดลมนะคะเขาขับติดลมเขาไม่ได้หยุดนะ มาแล้วมาแล้ว นี่ตรงเข้าไปอ่ะก็สำเพ็งแต่เดี๋ยวเราจะผ่านอยู่แล้วนะไม่ต้องชี้เนาะ ข้ามค่ะเดี๋ยวรอข้ามตรงนี้ ถ้าเดินตรงไปเรื่อยๆจากแยกราชวงศ์ทางนี้นะคะก็จะไปท่าน้ำราชวงศ์นะตรงไปให้สุดเลยเป็นท่าน้ำราชวงศ์ค่ะข้ามเรือนะคะ ข้ามเรือไปตลาดดินแดงตลาดท่าดินแดงค่ะเพื่อนๆของกินเยอะนะคะข้ามฝั่งไป ค่าเรือรู้สึกจะ4 บาท ถ้าหากเราตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นสตรีทฟู้ดเยาวราชนะคะที่คนเดินเที่ยวกันเยอะๆ ตรงไปจนสุดเลยก็จะเป็น ขอข้ามก่อนนะ ไฟเขียว ไฟเขียวคนข้ามแต่ว่ารถไม่หยุดให้ข้ามด้วย <laughs> ข้ามมาแล้ว ก็ถ้าตรงไปสุดก็จะทางเมื่อกี้นะคะที่ลิข้ามมาจะเป็น วงเวียนโอเดียนนะคะหลังวัดไตรมิตรมูลนิธิเทียนฟ้านะคะแต่เดินค่อนข้างไกลนิดนึง ลิฟต์มาเลี้ยวขวามาทาง ตลาดสำเพ็งนะคะ คนก็ยังเดินเยอะอยู่นะ เนี่ยค่ะย่านสำเพ็งซ้ายก็สำเพ็งขวาก็สำเพ็งนะคะตรงไปก็สำเพ็ง ซอยผลิตผลนะคะเลี้ยวมานะเลี้ยวมา มีทุเรียน หอมเชียว ลมก็แรงด้วยอ่ะ <laughs> เนี่ยหลายคนบอกว่าสำเพ็งนะมากี่ทีก็หลงจริงค่ะเพราะว่ามันมีหลายซอยมีหลายตอกซอกซอยมากแต่ถ้าหลงบ่อยๆก็ชินนะคะ วัดโลกานุเคราะห์ค่ะตรงเนี้ย โหหอมน้ำส้ม เดี๋ยวลิศจะเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งนะ จะเริ่มเข้าตามซอกตามซอย ดูลิศเล่นๆก็ได้ค่ะมาอาจจะงง นี่เข้าทางซอยเล็กๆนี้นะ แล้วก็ทะลุไปเรื่อยๆ ก๋วยจั๊บถังไม้อันนี้เก่งนะคะ เขาจะอยู่ติดกันกับร้านโกโก้ ร้านผลไม้ น้ำกาแฟอะไรพวกนี้อร่อยค่ะ อร่อยทั้งสองร้านเลย อยู่ในซอกเลยอ่ะ ตรงศาลเจ้านะคะ แต่ถ้ามาทางท่าน้ำราชวงศ์เนี่ยจะใกล้ค่ะ ถ้าตรงท่าน้ำราชวงศ์เจอเซเว่นเลี้ยวขวามาเรื่อยๆ ก็เข้าตอกอันนี้เก่งมานิดเดียวค่ะ นี่คือ ซอกหลืบของสำเพ็งนะคะ แล้วลิก็จะทะลุตรงเข้าไปเลย เนี่ยแยกซ้าย แยกขวานะ แต่ลิจะตรงเข้าไปอีกค่ะ การหาโกโก้กินของลิศนี่มันใช้ความพยายามเหมือนกันนะ จริงๆแล้วลิศเป็นคนกินได้หมดค่ะ ถ้าไม่อร่อยก็ครั้งเดียว <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆนะศาลเจ้าแม่กวนอิมอยู่ทางนี้นะคะ
ที่เขียนว่าตาล
ฝนมืดดำมาเลย ฝนตกแล้ว ไม่ทันฝนนะ อาจจะต้องติดอยู่ที่ร้านนะคะ อันนี้เป็นศูนย์บริการสาธารณสุขนะคะ เฮ้ยเคยพาเข้ามาแล้ว แล้วก็พาออกทางซอยนั้นก็เคยพาออกค่ะ ตอกอันนี้เก่ง ขายไหมเนี่ย ไม่ขายเพื่อนๆอดกิน <laughs> ร้านเขาจะอยู่แถวตรงนี้ค่ะเนี่ยก๋วยจั๊บถังไม้นะคะแล้วก็ร้านโกโก้ ไม่ขายค่ะอย่างนี้ทะลุออกมาทางนี้แล้วกลับบ้านทางนี้ได้นะคะเดี๋ยวลิจะเลี้ยวขวาออกทางนี้แนว นี่ถนนทรงวาดค่ะ ถนนทรงวาดเดี๋ยวลินั่ง204กลับบ้านได้นะคะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะต้นสายอยู่ตรงนี้นะคะท่าน้ำราชวงศ์ <laughs> ตรงออกไปก็เป็นถนนทรงวาดนะคะที่เป็นตึกสวยๆอ่ะ แล้วก็เซเว่นที่ลิศบอก ข้ามเรือไปก็ตลาดท่าดินแดงนะคะตึกนี้สวย ฝนเริ่มตกละ โกโก้ก็ไม่ได้กินเดี๋ยวเราแวะเซเว่นดีกว่านะ มาต้องไกลเนี่ยเพื่อมากินโกโก้เซเว่นตรงทรงวาดค่ะ <laughs> ถนนทรงวาดนะคะนั่น204จอดอยู่ตรงนั้นน่ะ ของกินแถวนี้ก็อร่อยนะมีลูกชิ้นทอดกรอบๆด้วยตรงแถวๆท่าน้ำอ่ะแล้วก็จะเป็น ข้าวมันไก่ค่ะ มีร้านน้ำอยู่ตรงที่ลิศยืนอยู่เนี่ยแหละแต่ว่าวันนี้เขาน่าจะไม่ขายวันจันทร์นะคะ ข้ามนะ เอาละค่ะเพื่อนๆปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ